สวัสดีทุกๆคนครับ รู้ไหมว่าการที่เราได้เจอกันวันละครั้ง ผ่าน YouTube Dome Pakorn Lam ออนไลน์ มันก็ทำให้ความรู้สึกต่างๆเนี่ย รู้สึกดีขึ้น ชีวิตประจำวันของผมเนี่ย การถ่ายคลิปมันกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตผมไปซะแล้วนะฮะ วันไหนไม่ได้ถ่ายเนี่ย ก็รู้สึก เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ตอนแรกๆนะที่จะทำซักทีวี ผมก็คิดว่า ผมอยากจะย้ายคลิปทุกๆคลิป ใน YouTube Channel ของผมเนี่ย ไปที่ซักทีวี แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ทำไม่ได้นะครับ ผมก็รู้สึกว่า ยังไง Dome Pakorn Lam ออนไลน์ใน YouTube มันก็ต้องมีต่อไป และผมก็ต้องมานั่งถ่ายคลิปแบบเนี้ย นั่งพูดคุยกับทุกๆคนเหมือนกับ ผมคุยกับเพื่อนกับพี่กับน้องแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ ก็ คือหลังเสือแล้วครับ ลงไม่ได้ มันไม่อยากลงด้วย มันเป็นอะไรที่ ก็อยากจะคุยอยากจะทำไปเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงเป็นวัน หยุดของใครหลายๆคนอีกมากมายนะครับ หรือบางคนก็อาจจะทำงานอยู่วันศุกร์เนาะ อย่างผมเองก็เหมือนเดิมไม่ได้หยุด ทำงานซ้อมละครเวทีนะฮะ ตอนนี้การซ้อมก็เข้มข้นมากๆ วันก่อนพยายามจะถ่ายคลิปเบื้องหลังการซ้อมให้ดู สรุปแล้ว ห้ามเผยแพร่ ทุกอย่างเป็นความลับหมดเลย คือทีมงานทุกๆคนเนี่ยตั้งใจอยากจะให้ ละครเรื่องนี้ เป็นของที่เซอร์ไพรส์สำหรับทุกๆคนจริงๆ อันนี้ก็ ต้อง อยากให้ทุกๆคนเข้าใจด้วยนะฮะ หลายๆคนถามมาทำไมไม่ถ่ายคลิปเบื้องหลังมาให้ดูเลยอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วอยากถ่ายมากแต่ว่า ทุกอย่างต้องเป็นความลับ แต่เดี๋ยวยังไงจะพยายามถ่ายบรรยากาศรอบๆ ตอนก่อนที่จะซ้อมอะไรอย่างนี้มาให้ดูแล้วกัน หรือว่าเป็นภาพแทนสายตาผมจากบนเวทีไปหาคนดูในโรงละครอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู นะครับ วันนี้วันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุข มีพลัง มีกำลังใจในการทำงานในการเรียน แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ยังไงผมจะพยายามถ่าย มาให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวนี้ผมต้องออกบ้านละ จะต้องไปเรียนการแสดงกับหม่อมน้อย ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป